แล้วก็ตักแบ่งฟิกเจลนะคะ พอเราได้สีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัก เว้นไว้นิดนึงนะคะ เผื่อผสม ตักแบ่งนะคะ สมมุติว่าเราทำให้ลูกค้าค่ะโบว่าเราทำลายอาร์ตแค่นิ้วเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำ10 นิ้วนะคะ เราก็จะเหนื่อยนิดนึง โอเค แล้วก็ผสมนะคะ แบบนี้ อันนี้จัดจ้านเกินนะคะ เดี๋ยวขอผสมขาวนิดนึง อันไหนรู้สึกน้อยไปนะคะ เราสามารถผสมฟิกเจลเพิ่มได้นะคะ แต่เบื้องต้น1ต่อ1ก่อนนะคะ อันนี้เราใช้น้อยนะคะ ก็เลยผสมนิดเดียว ทุกครั้งนะคะ ก่อนผสมอย่าลืมปาดสีออกจากแปรงหน่อยนะคะ ฟิกเจลค่อนข้างนิ่มนะคะ อย่าลืมปิดฝานะคะ เดี๋ยวเขาจะเหลวเนาะ ทีนี้พอเราได้สีแล้วใช่ไหมคะ ตามที่บอกเนาะ คือเราจะแบ่งท้องฟ้าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ น้ำทะเลครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ จะเริ่มจากข้างบนก่อนหรือข้างล่างก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือท้องฟ้า2สีนะคะ เพราะฉะนั้นโบจะแบ่งครึ่งในครึ่งก็คือจะประมาณตรงนี้นะคะ ใช้พู่กันตักสีเจลค่ะ แปะเขาลงไป ไม่ต้องแปะจนแบบเขาน้อยเกินไปนะคะ ให้เขาเยอะนิดนึง เพราะว่าต้องเผื่อตอนเวลาปาดสีนะคะ ถ้าเราปาดสีอะค่ะ สีเขาอะจะน้อยลงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แปะเผื่อด้วยนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ สีส้ม ครึ่งหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็เผื่อที่ไว้สำหรับสีชมพู ก็จะทั้งหมดเลยนะคะ <coughs> ลายนี้นะคะจริงๆอ่ะ ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามันอ่ะจะค่อนข้างเซนซิทีฟแบบว่า ด้วยความที่เนื้อ fix gel ค่อนข้างนิ่มนะคะ เวลาที่เราปาดอะค่ะ ถ้าเราลงน้ำหนักมากจนเกินไป ตัว fix gel อะเขาก็จะหายหมดเลยนะคะ เราจะใช้พู่กันตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ในการช่วย blend นะคะ ก็จะเริ่มจากข้างบนเลยนะคะ คือปาดเบาๆนะคะ ค่อยๆปาด ปาด ปาด เดี๋ยวตัวเนื้อสีอะค่ะ เขาจะ blend เข้าหากันนะคะ สำหรับลายนี้ค่ะ เราไม่ได้ต้องการให้เขา blend จนไม่เหลืออะไรนะคะ ให้เขาแบบมีความ มี texture นิดนึง ปาดเบาๆ ค่อยๆปาดนะคะ แล้วเราก็เช็ดพู่กันนิดนึง แล้วก็ไปสีที่2 ก็คือลงมานิดนึงนะคะ ต้องเบาๆมือจริงๆนะคะอันเนี้ย ปาดๆแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่มันหายก็ค่อยๆเก็บนะคะ ปาดทิ้งนิดนึง เนี่ยค่ะ แบบถ้าเรากดลงไปนิดนึง มันก็อาจจะหายไปนะคะ พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงข้างๆอะค่ะ ถ้าของใครไม่เป็นแบบของโบนะคะ ก็อบได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้ามันหายอะใช้เป็น liner ช่วยเก็บได้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ เขาก็จะออกมาเป็นประมาณเนี้ยค่ะ อย่างนี้ แล้วก็เอาเข้าอบ 60 นะคะ ถ้าใครไม่มีพู่กันที่เป็นวันนี้ไม่มีตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้เป็นพู่กันแบบนี้ได้ แต่ว่าต้องระวังต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ มันยังมีซี่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ คือการปาดสีอะค่ะ มันก็จะเบลนได้ง่ายกว่า แต่ว่าถ้าใช้เป็นตัวนี้ค่ะ สีก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ ปาดไปได้เยอะกว่าค่ะ ต้องเบามือกว่านะคะ ถ้าวันนี้ใช้เป็นตัวนี้ ต้องเบามือกว่าตัวนี้เนาะ เพราะว่าเส้นขนอะเขาแน่นกว่านะคะ เดี๋ยวเจลมันจะหายไปหมดค่ะ
อันนั้นยากมาก
<coughs>
ไม่ผลิตแล้วเหรอ
ตัวนี้แล้วก็พอเราได้พื้นหลังแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะมีสีขาวตรงนี้ แล้วก็จะมีแรงเงาเบาๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแบบว่าดวงอาทิตย์พระจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตรงเนี้ยถ้าทุกคนไม่เอาเป็นสีขาวค่ะ สามารถใช้เป็นสีเขียวได้นะคะ แบบน้องคนเนี้ยเป็นสีเขียวได้ หรือว่าใครไม่อยากใช้เป็นสีเขียวใช้เป็นสีน้ำตาลที่แบบว่าเหมือนภูเขาอย่างนี้ได้เหมือนกัน น้ำทะเลทุกคนอาจจะในอุดมคติทุกคนอาจจะเป็นสีอื่นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้แบบด้วยความเป็น summer โบก็เลยอยากให้มันออกมาเป็นสีชมพู ขึ้นอยู่กับจินตนาการของทุกท่านได้เลยนะคะ ท้องฟ้าอาจจะเป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนก็ได้เป็นสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบเป๊ะเนาะ แล้วพอเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเริ่มเพ้นจากจุดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของอย่างของในแบบอะค่ะ ก็คือสีขาวตรงนี้นะคะ โบก็จะเริ่มจากสีขาวเลยนะคะ การที่เราเพ้นอันที่ใหญ่ที่สุดอะค่ะ มันจะทำให้เราทำชิ้นต่อไปง่ายนะคะ จุดๆไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราค่อยใช้เป็นปลายพู่กันเนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเขานะคะ ตัวฟิกเจลมีความนิ่มค่ะ ก็อาจจะทำยากนิดนึงนะคะ แต่ทำได้แน่นอนทุกคนทำได้
ขอโทษค่ะ น้ำตาลเขาบอกฉัน
จะใช้สีขาวในการเบลนข้างบนก็ได้นะคะ ให้เกิดแบบว่า เหมือนแบบมีหมู่เมฆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่ง แล้วก็สีชมพูนะคะ ไล่ตรงนี้นิดนึง อันนี้มันเหมือนกับว่าตามจินตนาการของเราเลยนะคะ ว่า ท้องฟ้าของทุกคนเป็นแบบไหน น้ำทะเลในอุดมคติของทุกคนเป็นแบบไหนนะคะ ว่าจินตนาการว่าสมมติว่าไปเที่ยวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปเจอน้ำทะเลแบบไหนกันนะ ไปเที่ยวกับครอบครัว อันนี้เดี๋ยวโบจะเติมพระจันทร์ท้อง เอ้ย พระอาทิตย์นะคะ สีเหลืองลงไป อย่างนี้นะคะ ออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็เอาเข้าอบได้เลย 60 วินาทีค่ะ เลือกใช้สีที่มีความเข้มหน่อยก็ได้นะคะ มันก็จะออกมาแบบโดดเด่นเหมือนตัวนี้เนาะ แล้วก็วิธีการ top นะคะ จะใช้เป็น top matte ก็ได้ หรือว่า top เนื้อบางก็ได้ จะ top เหมือนกับน้องคนนี้เลย พอเรา top เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปาดออกนะคะ <coughs> top level ก็ได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราถ้ารู้สึกว่าอยากเพิ่มอะไรอะค่ะ ก็สามารถเพิ่มได้ สมมติว่าอยากจะเติมแบบพวกดาวหรือว่าพวกจุดๆที่เป็นสีขาวอะค่ะ ก็เติมได้งานมันก็จะน่ารักขึ้นมานะคะ เวลาเรา top อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเสียความเป็น texture ไปนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย พอเรา top เสร็จปุ๊บ เราใช้เป็นพู่กันไม้กวาดหรือว่า ombre นะคะ ในการ เกลี่ยๆเขานิดหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบนะคะ โอเค ทีนี้ทุกคนลองดูนะคะว่าอยากจะทำแบบไหนเนาะ จะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ เฉพาะแบบซูมไปเฉพาะแค่ท้องฟ้าก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นรูปวิวแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นทะเล จะเป็นต้นไม้ จะเป็นภูเขาได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่จินตนาการเลยว่าแบบไหนเนาะ ลองดูค่ะ อีกประมาณ 15 นาทีเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยลายอย่างนี้ก็น่ารักนะคะ ช่วงนี้อินอะไรแบบนี้เป็นพิเศษนะคะ น่ารัก อย่างนี้ก็ได้เนี่ย ทุกคนจะทำเป็นท้องฟ้าสีม่วง สีส้มอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็วาดเป็นรูปดาวตรงนี้ อาจจะไม่ต้องทำตรงนี้ หรือบางคนอาจจะทำครึ่งนี้ บางคนอาจจะทำครึ่งนี้ หรือจะทำแบบภาพวิวเต็มๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ